สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะนำเรื่องราวของตัวเลขนะครับหลวงปู่สวงปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับ ถูกอีกแล้วนะครับสามเก้ามาตรงๆเต็มๆนะครับออกข้ามงวดจริงๆด้วยนะครับ นี่นะครับงวดที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นงวดพิเศษนะครับ มีทั้งออกข้ามงวดและก็ออกย้อนหลังนะครับ ออกข้ามงวดนี้สามเก้ามาตรงนะครับย้อนหลังนี่หกอ่าสามศูนย์หกเลยนะครับตัวโต๊ดเลยนะครับจริงๆนะครับ ในระยะสองงวดนี้นะครับออกย้อนหลังมาสองงวดติดเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าแอดมินจะนำเสนอเรื่องราวของงวดย้อนหลังด้วยมันก็จะงงไปกันใหญ่นะครับเพราะว่าแค่นำเสนองวดที่ออกล่วงหน้านี่ก็บางท่านก็อาจจะงงแล้วนะครับ ว่าทำไมไม่เอาตัวเลขที่ตรงตามวันที่นะครับ แค่นี้ก็งงแล้วนะครับถ้าไปย้อนหลังด้วยอีกงวดหนึ่งนะครับก็จะยิ่งงงไปกันใหญ่นะครับ แต่แอดมินสังเกตมาสองงวดแล้วนะครับออกย้อนหลังเนี่ยสองงวดติดๆนะครับ ย้อนหลังด้วยแล้วก็ล่วงหน้าด้วยนะครับ แต่เฉพาะตัวงวดเองยังไม่ออกนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับ นี่นะครับก็งวดที่แล้วนะครับ สามสี่เก้านะครับนี่ครับก็คือมองเห็นเป็นจริงๆมองเห็นเป็นสามเก้าตัวเดียวโดดๆเลยยังได้นะครับ ก็ออกมาตรงนะครับ งวดของถือว่าเป็นงวดเนี่ยนะครับ สามมองออกเป็นมองเป็นสามเก้าตัวเดียวเลยก็ยังได้นะครับนี่ครับ ก็ถือว่ามาออกงวดหน้านะครับล่วงหน้าหนึ่งงวดนะครับ ก็ถือว่า สำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองดู เป็นแนวทางไปนะครับ แต่ในระยะ ต้องบอกว่าตั้งแต่ปลายปีเลยนะครับตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยออกข้ามงวดมาเนี่ยน่าจะเป็นงวดที่เจ็ดงวดที่แปดได้แล้วนะครับ ฉะนั้นแล้ว สำหรับปฏิทินชุดนี้นะครับของวันที่หนึ่งมีนาก็ดูเป็นแนวทางไปแล้วกันนะครับเพราะว่าระยะหลังไม่ค่อยออกนะครับไม่ออกตรงงวดว่างั้นนะครับ แอดมินเลยสรุปให้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่า งวดที่แล้วเราก็วิเคราะห์ไปเยอะเนาะนะครับก็เป็นสามสี่เก้า สามสี่หก เจ็ดสองเก้านะครับเจ็ดสองสี่ สามสี่ สี่เก้า สี่หกอันนี้คือวิเคราะห์ของงวด ความเป็นไปได้ที่งวดวันที่หนึ่งนี้นะครับ แอดมินก็จะไม่พูดถึงงวดย้อนหลังนะครับ งวดวันที่หนึ่งนี้ถ้าจะลุ้นจากชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับเอาละครับมาดูของงวดล่วงหน้าเลยนะครับ อย่างที่แอดมินบอกนะครับเจ็ดงวด ติดกันนะครับที่ออกล่วงหน้านะครับ ที่ออกล่วงหน้า ออกเกือบตลอดเลยนะครับล่วงหน้าตลอดเลยนะครับเราก็จะมาดูนะครับ สำหรับวันที่สิบหกมีนานะครับอันนี้เป็นของวันที่สิบหกมีนานะครับต้องบอกก่อนนะครับ อาจจะเห็นตัวเลขเยอะหน่อยนะ สำหรับชุดนี้นะครับ มองแว็บแรกก็น่าจะเป็นสองสี่แปดกับสามสี่แปดนะครับ อาจจะมองได้สองอย่างสามสี่แปดกับสองสี่แปดแต่ถ้าดูดีๆก็จะมีสาม สี่ ห้า แปดนะครับ มันจะมีเลขห้าขึ้นมาด้วยนะครับ หรือว่าสอง สี่ ห้า แปดนะครับ แต่จริงๆก็อาจจะมองเป็นสอง สี่ เก้า แปดก็ได้นะครับหรือว่าสอง สี่ หก แปดอาจจะไม่มีห้าอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าลักษณะน่าจะเป็นเลขห้าเพราะว่า เหมือนหางของเลขสี่นะครับดูนะครับดูดีๆก็ นะครับอาจจะเป็นสาม ห้า แปดเนี่ยตรงๆก็ได้นะครับ สาม ห้า แปด สอง ห้า แปดนะครับ นี่ครับพอมาดูกลับหลังเนี่ยจะเป็นแปด เก้า สามนะครับ แปด เก้า สามกลับหลังนะครับ สวยดีเหมือนกันนะครับแปด เก้า สามเนี่ยนะครับ ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆชอบหรือเปล่านะครับถ้ากลับหลังขึ้นมานะครับ แปด เก้า สาม นี่นะครับให้ดู แปด แล้วก็ลักษณะเหมือนเลขเก้านะครับเก้า สาม นะครับ เก้า สามแต่ก็เห็นเลขสองชัดเหมือนกันนะพอมาดูแบบนี้เป็นเลขสองชัดเหมือนกันนะครับ แทนที่จะเป็นเลขสามนี่ก็เป็นเลขสองชัดเหมือนกันนะครับ เอาละครับแอดมินจะลองสรุปตัวเลขนะครับเป็นสาม สี่ เก้า สาม สี่ หก สอง สี่ แปด สาม สี่ แปด สอง ห้า แปด สาม ห้า แปด สี่ ห้า แปด สาม สี่ ห้า สอง สี่ ห้านะครับ ชุดสองตัวก็จะเป็นสาม สี่ สี่ เก้า สี่ หก สี่ แปด สี่ ห้า สาม ห้า สอง ห้า สาม แปด สอง แปด ห้า แปด สอง สี่ สาม หกอันนี้คือแอดมินรวม รวมทั้งวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบหกนะครับตัวเลขเลยอาจจะดูเยอะนะครับ แต่ถ้า การวิเคราะห์ถูกต้องก็คือจะลุ้นแค่งวดวันที่สิบหกก็ได้นะครับตัวเลขก็อาจจะดูน้อยลงไปอีกนะครับ ถึงงวดวันที่สิบหกก็คือเป็นงวดของล่วงหน้านะครับ ที่ชอบออกในระยะหลังนะครับ สูตร เลขกำลังวันนะครับโอ้แม่นมากเลยนะครับ สองงวดติดๆแล้วนะครับที่ออกนะครับนี่นะครับงวดที่ผ่านมานี่ เอาของอาจารย์ธินกรกับสูตรโหรามารวมกันเนี่ยได้ผลจริงๆนะครับเนี่ยครับหกศูนย์สามมาตรงเลยนะครับ ของอาจารย์ธินกรนี่ให้วันอังคารนี้ก็จะมีศูนย์มีสี่มีหกนะครับ ส่วนสูตรโหราเขาก็จะมีสามนะครับ มีสองมีสาม อ่ะมีหนึ่งมีสามมีแปดนะครับ แล้วงวดก่อนหน้านั้นนะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภานะครับก็ตรงๆมาแล้วนะครับ คืองวดนั้นก็ศูนย์ สาม เก้านะครับวันจันทร์ของอาจารย์ธินกรแล้วก็ วันจันทร์ของโหราก็สอง สี่ เจ็ดนะครับรวมแล้วก็สาม ศูนย์ เจ็ดนะครับเก้า เจ็ดนะครับมาบนมาล่างเลยนะครับ ถือว่าดูเป็นแนวทางที่ดีได้เลยนะครับ สำหรับ สูตรโหรานะครับ ถือว่าเข้าติดๆกันนะครับ เอาละครับมาดูของวันที่หนึ่ง มีนาคมนะครับ ก็จะเป็นวันจันทร์นะครับหวยออกวันจันทร์อีกแล้วนะครับ วันจันทร์นะครับก็จะมีสองมีสี่มีเจ็ด ของอาจารย์ธินกรก็จะมีศูนย์มีสามมีเก้านะครับเอาแล้วมีศูนย์มีสามมีเก้าอีกแล้วมีสองมีสี่มีเจ็ด สองน่าสนใจเจ็ดน่าสนใจสี่น่าสนใจนะครับวันนี้ และอาจจะมีเก้านะ เก้าอาจจะกลับมานะครับ ลองดูแล้วกันนะครับแต่ว่าศูนย์มาหลายงวดเหมือนกันนะช่วงนี้นะครับ แล้วเลขเด่นกำลังวันนะครับ งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้ววันอังคารนะครับสามศูนย์ก็ถือว่ามาตรงนะสามศูนย์ศูนย์สามนะครับ แล้วก็อย่างที่แอดมินบอกนะครับแอดมินก็เล็งไปที่สามหกกับ เอ่อ ศูนย์หกนะครับถือว่าจับตัวได้ค่อนข้างถูกอยู่แต่มันไม่มีเก้าแค่นั้นเองนะครับ งวดนี้หวยออกวันจันทร์นะครับ หวยออกวันจันทร์ถ้ายังจำกันได้นะครับหวยออกวันจันทร์วันจันทร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่ มาเต็มๆเลยนะครับทั้งเก้า เจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับมาบนมาล่างเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วงวดนี้ลองดูนะครับเด่นเก้าเด่นสามเด่นเจ็ดนะครับ ก็จะไปตรงกับเลขสูตรโหรากับอาจารย์ธินกรด้วยนะครับ มองมองดูแล้วสวยหลายชุดนะครับมีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปดเนี่ยสามแปด สามสี่ รวมถึงสามเจ็ดด้วยนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดสองนี่น่าจะได้ลุ้นนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดไม่น่าไม่น่าจะมาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่ แต่คิดว่าไม่น่าจะมานะครับเอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการวิเคราะห์ของแอดมินนะครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีในงวดต่อไปนะครับ ก็ยินดีกับงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับผู้ที่ได้รางวัลนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ผิดหวังนะครับก็ลุ้นกันต่อนะครับงวดต่อไปนะครับขอบคุณที่มา รับชมครับสวัสดีครับ